On the roof.
ดาว
จอดรถ
บินอะ
ดาวหนึ่ง ดาวสอง
หนู nice ไม่ไม่รู้สึกนะครับ
มันมันจะไม่ค่อยรู้สึกแตกต่างนะครับนะ
มันเกมเกมมันเร็วอยู่แล้วครับเลยไม่รู้สึก
ใช่ใช่
อะไรอะเล็งต่างกันสองร้อยปิงกับมันกะต่างกัน
มีคิงอยู่หน้าผมมามีคิงอยู่หน้าผม
<laughs>
เออพี่ซื้อโหลดแล้ว
แตก
อ้าวแตก แล้วเอาเงินจากผมเงินจากผมเงินไม่พอ อ่า
เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอไอ้พวกนี้พี่มันอยู่ไหน
เออ แอล เอ็ม จี แอล เอ็ม จี แอล เอ็ม จี นะมามา
ไม่ยอมปล่อยให้ผมหลอนอยู่กับฝากทิ้งก่อนหน่อยจ้าฝากทิ้งตังค์ด้วย เซเนริต้ามีมีสตังค์เยอะ
I I have สตังค์ no no
เกาะแตก ไม่ดาว
ตรงไหนตรงไหนมากหน่อยมากหน่อยมากหน่อย
มันไปแล้วมันไปแล้ว
โอเคโอเค
มันหนีไปแล้ว
เอามันพี่ต้องเอามันพี่เรามัน
เงินครับเงิน
มันบังอาจพี่
มันหนีไปโน่นแล้วตรงนู้นอ่ะ
บนหลังคาพี่ นัดเดียวจอดนะนัดเดียวนะ
เห็นไหมยิงทะลุเห็นไหม แอล เอ็ม จี มันแรงครับอย่ายิงทะลุได้ มีประมาณห้าสิบแปดคนเจอห้าสิบแปดคน
เฮ้ยเยอะจังเอ้า
เหมือนจะเข้าตึกแดงอ่ะ
Yeah yeah
อยู่อยู่บนหลังคา หลังคาตึก
on the on the roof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 .
หลังคา ตึก ดาว
Nice pushing.
เดี๋ยวพี่ เขาโดดมา
Nice. There's two guys on the roof right now. There's a third coming in.
พี่หลอนอยู่ข้างล่างคนเดียวพอ
หาย
อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้าซ้ายซ้ายซ้ายเอ่อ
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
west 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 west
ในโกดังอ่ะมันอยู่มันอยู่ในลานจอดรถ
ไว้ มันมันโดดลงมานั่งยืนนิ่งอ่ะเอ้ยบนบนนี้บนนี้มีเอาพวกเดียวกันเหรอ
ผมโดน spot ครับมันเอาโดรนบินอ่ะ
ดาวหนึ่ง
สวยพี่
ชุบอยู่ชุบอยู่ดาดฟ้าเลยชุบชุบตรงตรงประตูตรงประตู สวย
Nice เป็นไว้ ใครเข้าเข้าออกออกอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วแซงผมเฉยเลยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยพี่มันยังมันยังเหลือเหลืออยู่
ข้างล่างเหรอ
มันไว้ไปแล้วไม่ใช่เหรอที่ใหม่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 
กำลังลงไป
ไหนคุณภาพคุณภาพคุณภาพ
ตายตายสองพี่
รถรถข้างหน้า ขับไปแล้ว
ใช่ใช่รถมาแล้ว
จอดรับเพื่อนเหรอ
อ๋อยังไป
ยิงมันสแปมมัน
เดี๋ยวไปรอก่อน พี่รอสเปรย์เลยรอสเปรย์รถมันเลย ก่อใกล้แตกก่อใกล้แตก จะน็อกตายหมดตายหมด ไอ้ยน้องหนึ่งน้องหนึ่ง เอามันตัวเดียวเหรอตัวเดียวเหรอ บนเขารอดักเราอ่ะโอ้โหโคตรสวยพี่เขาโคตรสวย
ตัวเดียว น่าสงสารน่าสงสารตรงนี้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 มีคน คนได้เล็งมาหาผม
ไอ้ตรงตรง
โอ้ยโอ้ย
หน้าผมแถวนี้แถวนี้แถวนี้มีคนพี่แถวนี้
สไนมีสองตัวตรงสไนมีสองตัว
ใช่ใช่ยิงได้เล็งได้ยิงนะมันเล็งหาผมอยู่
เรา
ผมมองไม่เห็นแล้ววะ
โอ้ผมโดนข้างหน้ายิงเฉยเลย
เฮ้ยโดนตรงไหนอะ
วิ่งมาเจอผม
โอ้ย โอ้ผมน่าจะแตกว่ะ
แตกอะน่าจะแตกแล้ว
โหลดเอามีโหลดเอาเก็บได้ปะมัน ยังไงดี
เซยูต้าลงมาชุบหน่อยสิ
ได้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 กำลังไปกำลังไป
มีโดดเราตรงนี้ด้วยสบาย ไอ้เหี้ยอย่าลงมาอย่ามาอย่ามาอย่ามามีคนอยู่นี่มีคนอยู่
ไม่ต้องมาแล้ว
มีคนอยู่
ไม่ต้องมาแล้ว
ความจริงโหมดเนี้ยเล่นยากกว่าโหมดแบบนู้นมันมันง่ายที่เราได้เกิดก็จริงแต่มัน
มันก็ยากเพราะคนมันเยอะ
มันมันมันเยอะมันมั่วแล้วมันลงมาได้ที่เดิมอ่ะ
อ่าลงมาเรื่อยๆเลยมันยิ่งเยอะก็ยิ่งเยอะ แต่ให้เอาเลยครับไล่เลย โอ้ยอย่างกับแฮกเกอร์แท็กได้เรื่อยๆ
อ่ะ นัดเดียว ซื้อรถแล้วผมซื้อรถกัน เขาที่อยู่ไหนอะ
บอลตี้ยังอยู่ข้างๆเลยบอลตี้อยู่ อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านนี่นี่
ในนี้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 
คนละตัวพี่คนละตัว
มันขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นไม่ขึ้นแล้วไม่ขึ้นแล้ว
เขาที่ เจมเอาตังค์กับผมก่อนเลย
ดาดฟ้าดาดฟ้า
มันโดดไม่ได้มันโดดป่ะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่งขวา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 หน่อย
บนตึกเดี๋ยวผมยิงให้ผมยิงบนตึกให้
ซ้ำไม่นี่ให้
โอ้ยสไน
ซ้ำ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 ชุบให้
อุ้ย ผมจะไม่ผมไม่ใส่ก่อนนะ
มันมีสไนใช่ไหม
มันไม่สไนใช่มันมีสไนผมไม่ผมไม่ใส่ก่อนนะผมไม่ใส่ก่อน
เราจะถอยไปซื้อรถเราก่อนไหม
ถอยถอยถอยดีกว่า
แบบนึง โดนมาโดนมาบนหัวเลย
มีโดดมีโดดลงมีโดดลง
ผมถอยก่อนนะพี่เราไปซื้อรถเราดีกว่า
ไปแล้วถอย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 
ไปไปเดี๋ยว
เฮ้ยมีคน
เฮ้ยมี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 คนมีคนมีคน
สองคนกอแตกหนึ่งคนกอแตกหนึ่งคนครับ
ดาวหนึ่ง
แล้ว
ข้างในข้างในข้างในอีก
พี่โดนได้ไงวะ ซื้อรถเอาอะไรซื้อรถอะไรแต่ปาไปปาฝั่งนู้นดีกว่าเพราะตรงนี้บอลตี้มันยิงเราได้ไปปาฝั่ง สิบเอ็ดเมตรขวามือทางที่ หน้าผมตรงนี้ ก็แตก น้องหนึ่งครับ
บอตตี้วิ่งหนี บอตตี้อยู่ซ้าย
หน้าพี่ตัวหนึ่ง ตาย
สวย
เดี๋ยวพี่ได้
บอตตี้มันวิ่งข้าม
แค่แค่
เลยพี่
ถนนแล้วครับผมลากเอ้ยมีมีอีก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 ฝั่งนี้สี่สิบเมตรเอ่อเอ่อร้อยซาเวสซาเวสข้างหน้าผมเลย
แค่น็อกนะแค่ดาวแค่ดาว
เนี่ยในหลังนี้เลย nice
โอ้แม่นจัด
เฮ้ย
เอาใช้เวกเตอร์ เขาไม่โดนแก๊สอ่ะ
เฮ้ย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  ดาวสอง
โอ้ย nice
โอ้มีชุบ
โดนชุบมันชุบมันชุบ
พี่ติ๊กกันหน่อยดิ
สวย mark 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 ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ไอ้ผมลงเลยเหรอ
พี่ช่วยยิงกันหน่อยไหมกี่ตัวพี่
ตัวเดียวตัวเดียวที่พี่เห็นตัวเดียว อ๋อเพิ่งลงเพิ่งลงดะไอ้ยก่อแตกก่อแตก
โอเค
อุ้ยอุ้ย
ช่วยได้พี่
ไม่เห็นไม่เห็นข้างหน้าผมสองคนเลยผมแอบก่อนนะ ทางเข้าสองคนเลยครับ
สวย
โอ้โหอยู่อยู่ห้าหกคนเลยตรงเนี้ย
ข้างล่างเยอะเลยใช่ไหมยู
เต็มครับเนี่ยรูตรงเนี้ยรูตรงเนี้ยครับตรงไปเนี่ยรูที่ผมน่าจะ mark ไว้ แถวเนี้ยตรงรถนะครับตรงรถอะเต็มเลยข้างในรูนั้นบวกกันอยู่เต็มเลย บอกเลยว่าเพียบเขาหน้าบวกกันอยู่ข้างในรู หน้ารูในรูมีหมด
น็อกหนึ่งพี่พี่พี่ข้างล่างข้างล่างพี่พี่มาช่วยหน่อยข้างหน้าเลยอ่ะมันน็อกหนึ่ง
ได้คิวรัวๆบอกเลยตรงเนี้ย
พี่พี่หน้าผมหน้าผมพี่หน้าผม
หลังหลังหลัง ข้างบนเลย
Nice
มีนู่น
มีเหรอ
ข้างหน้าข้างหน้านู้น
เฮ้ย
หน้านู้นไงขับรถไปทันอยู่
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดได้ยังมีอยู่ ชุบได้สองคนถ้าถ้าวิ่งทันปะวะถ้าขับทันก็ได้อยู่นะ สองคนเลย โอเคครับ ป่ะเราลงลงกันหลุดแล้วกันเลยน่าจะอยู่นอกมันอยู่นอกข้างนอกเมือง ไหนวะเมื่อกี้ กระสุนเต็มแล้วนี่ฟ้าสดแล้วดีนะที่สอดมา นี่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 ตรงนี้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 คนนึงตรงนี้คนนึง
เขาโดดลงมาเขาโดดลงมาเขาโดดลงมา ตรงนี้ตรงนี้ด้วยใกล้ๆเลย
ข้างหลังคนนึงข้างหลังคนนึงข้างหลังคนนึงครับข้างหลังคนนึงในตรงมาผมมาฟ้ามาฟ้า
ข้างหลัง ดูหลังก่อนดูหลังก่อนไม่ผมว่าผมว่าฝั่งให้เรา
ข้างหลังคนเดียวครับ บัว
ตรงนี้ตายเลยไม่น่ามีแล้ว
ให้ผมเดินไปดูคนนั้นนะปะล่ะ
พี่กำลังจะโดดกำลังจะโดด ระวังนะระวังนะ
เนี่ยยังอยู่เลยยังอยู่ตรงนี้เลยยังอยู่ตรง mark เลย ชนมันชนมัน
เห็นไหมเห็นไหมไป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 เขา ดูหลังให้
โอ้ยสไนสไน
ตอนในโดนนัดหนึ่ง
น็อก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 หนึ่งน็อกหนึ่ง คนขวาล่ะคนขวาเราเอาไง
บนบนบน
แอบแอบไว้แอบไว้แอบไว้
หน้าต่างขวาหน้าต่างขวา
โอ้โหเขายังอยู่ได้อะ
ตรงนั้นแตกแล้วใช่ไหม
หน้าต่าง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 
ยูอย่าอย่าพลิกอย่าพลิกอย่าพลิกนะรอให้มันโดดลงมาแล้วเรายิง
โอเครอรอรอแอบอยู่แอบอยู่แอบแบบแอบเลยแบบเนียนๆไอตัวขวาเรายังอยู่นะตรงนี้ยังอยู่ตรงนี้ยังอยู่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 ยังไม่ขยับเลย
แต่ตัวนั้นตายแล้วใช่ไหมไอ้ตัวนึงอีกตัวนึงตายแล้ว ใช่เหรอ เนี่ยเตรียมตัวยิงเลยเนี่ย ดูดูดูขวาหน่อยไอ้กลัวขวายังไงบ้างอะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะผมยิงกันหน้าต่างอยู่ผมยิงกันหน้าต่างอยู่ เขาต้องโดดอ่ะ
ผมล็อกอยู่
สวยละผมก็ต้องวิ่งเหมือนกันละ โอ้ I got shot from another side God damn it คนขวาผมยังไม่ตายเลย
ขวาขวาเอาได้ไหมเอาขวาได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่น่าจะได้อยู่ ไว้ไว้ไว้ one more one more guy one more guy one more left one guy left
ไอ้ที่หน้าไอ้อะ
ข้างบนเห็นปะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วนายฮู้ฮู้ ไอ้นี่มันแอบมันแอบจริงๆเลยมันแอบขอบแบบเลย บ้า ลำบากมากเลยคือ คือตอนแรกไอ้ตัวข้างบนมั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 นได้มันได้เกาะมันได้เพื่อนมันชุบกลับมาแล้วมันก็เพิ่มไปเรื่อยๆ เออ สวยงาม อร่ามใช่
<chuckles>
มาร์คเล่นไปยี่สิบตัวได้เลยมั้ง
ครับ
<laughs> ใช่ยี่สิบสองตัว เขายิงไปยี่สิบสองตัวเลย
Controller player Controller player
Control player เอ็ม เอส เอส
อาเซซ่าโอ้โหพี่ผมก็คิดว่าเราจะได้ช่วยกันยิงอะไรกันเนี่ย
ฮะ
ล้อเล่นพี่ล้อเล่นล้อเล่นผมคิดว่าจะได้คนละสิบ
<laughs>